การปล่อยวาง การให้อภัยนั้น เป็นการคลายออกจากสมมุติมายา ผ่อนคลายยอมรับความศักดิ์สิทธิ์ คืนความรักอันไม่สิ้นสุดของเราเองกลับมา มันคือส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ร่วมกันของสหภาพ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ความรักเป็นทั้งอาวุธจัดการปัญหาอุปสรรคและเป็นโล่ป้องกันสิ่งที่จะมาลดทอนพลังอำนาจเราได้ เมื่อเราทุกคนคืนค่าความรักได้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุดมการณ์ในการสร้างสรรค์โลกใหม่ในครั้งนี้ด้วย ในที่สุดเราจะรู้ความจริงว่า เรามาอยู่ในโลกมายาที่เป็นวัตถุและพลังงาน เราจะรู้ว่าไม่มีความจริงในสิ่งเหล่านั้น แต่การที่จะกลับมาเป็นตัวเองที่เป็นสหภาพผมที่เป็นทุกสิ่งใดนั้น เราต้องผ่านการไม่มี ไม่เป็นอะไรเลยในมายาเสียก่อน เราจึงจะสามารถเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในความเป็นนิรันดร์ได้ นี่เป็นการเดินทางภายในอันสงบสันติอย่างสมดุล เราจะพบตัวเองที่เป็นเพียงจิตสำนึกตระหนักรู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเบิกบาน เมื่อนั้นเราจะมาถึงจุดที่เรียกว่าการตรัสรู้ ไม่ใช่เป็นเพราะเราสามารถตอบคำถามทุกอย่างที่สงสัย แต่เพราะว่าคำถามต่างๆได้หายไป มันดับสิ้นในความไม่รู้ จากธาตุรู้เดิมได้ตื่นขึ้นจึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเกมมันจบลง เราจะรู้ด้วยตัวเองว่าเกมมันจบแล้ว ไม่มีปัญหาให้เราต้องแก้ไขแล้ว เรากลายเป็นผู้มอบสัจจะแก่จักรวาลแทนที่เราจะร้องขอสัจธรรมในการนำทาง เมื่อใดที่เราจบกิจจบเกม เราคือผู้มอบสัจจะแก่จักรวาล เราจะกลับคืนสู่พลังเดิมของเรา คือพลังจากแหล่งกำเนิดของเราเอง ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่แหล่งที่มา เมื่อเราจบกิจจบเกม เราคือผู้มอบสัจจะแก่จักรวาล เราจะกลับคืนสู่พลังเดิมของเรา คือพลังจากแหล่งกำเนิดของเราเอง ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่แหล่งที่มา เมื่อไรที่เราจบกิจ